Hello student, how are you? Welcome to my class with me, Teacher Pitsana Chaturapa. Today we will learn about possessive nouns. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 Possessive Noun กับวิชา English Club Grammar Practice 4 จุดประสงค์การเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ข้อที่ 1 นักเรียนรู้ความหมายและการใช้ possessive nouns ข้อที่ 2 นักเรียนเลือกใช้ apostrophe s กับคำนามเอกพจน์ และพหูพจน์ได้ 3. นักเรียนมีความตั้งใจในการเรียนอย่างสม่ำเสมอ เอาละค่ะ นักเรียนพอจะจำได้ใช่ไหมคะว่าเราเคยเรียนเรื่องของ nouns ก็คือคำนามไปแล้วนะคะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อของคนสัตว์สิ่งของนั่นเองนะคะ แต่ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะเรียน Unit 4 เรื่องของ possessive nouns นะคะ ก็คือตัวที่แสดงความเป็นเจ้าของค่ะ นักเรียนอาจจะงงอยู่ว่า เอ๊ะ มันคือตัวอะไรนะ เรามารู้ความหมายมันก่อนค่ะ A possessive noun show ownership of something นะ ก็คือการแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองกับสิ่งต่างๆนะคะ โดยผู้ที่เป็นเจ้าของนั้นสามารถเป็นได้ทั้ง ของบุคคลทั่วไป ของสัตว์ หรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ และเรามักจะใช้นะคะ สัญลักษณ์นะคะด้วยตัวเครื่องหมายตัวนี้นะคะ เป็นลูกน้ำเล็กๆอยู่ไว้ข้างบน ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า apostrophe นะคะ apostrophe นะคะ หรือนักเรียนอาจจะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในสัญลักษณ์ทางขวามือนี้นั่นเองนะคะ apostrophe s นั่นเองค่ะ มีรูปแบบการใช้ยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูต่อในเนื้อหาถัดไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูวิธีการใช้กันนะคะ การใช้ possessive noun กับ apostrophe s หรือ apostrophe ก็ได้นะคะ มีวิธีใช้ดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 A singular possessive noun is formed by adding an apostrophe s to the end of the singular noun นั่นก็หมายความว่าคำนามเอกพจน์ที่แสดงความเป็นเจ้าของ มักจะอยู่ในรูปของการเติม apostrophe s ลงไปนะคะ การเติม apostrophe s ลงไปนะคะ ตรงท้ายคำของคำนามที่เป็นเอกพจน์นั้น ตรงท้ายคำของคำนามที่เป็นเอกพจน์นั้น เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะคะ จากรูปภาพค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ สวมชุดสวยงามนะคะ ชุด dress นั่นเองนะคะ The dress that belongs to the girl ชุด dress ตัวนี้นะคะ เป็นของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประโยคว่า The girl's dress ชุดนี้เป็นของเด็กผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะคะ การแสดงความเป็นเจ้าของเมื่อคำนามเป็นเอกพจน์ เด็กผู้หญิงในรูปมีเพียงคนเดียวนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าคุณครูวงกลมสีแดงตรงสัญลักษณ์ apostrophe s นั่นก็หมายความว่าเมื่อคำนามเอกพจน์แสดงความเป็นเจ้าของ มักจะอยู่ในรูปของ apostrophe s นั่นเอง แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ มันก็อยู่ท้ายหรือตัวสุดท้ายของคำนาม คำนามของเราในข้อนี้ก็คือ girl หรือ the girl เด็กผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ มาดูรูปแบบประโยคค่ะ The girl's dress is beautiful. The girl's dress is beautiful. ชุดของเด็กผู้หญิงคนนี้สวยงามมากนะคะ ชุดนี้แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ใครเป็นเจ้าของคะ ก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้นั่นเองที่แสดงความเป็นเจ้าของว่าชุดนี้เป็นชุดของเธอนะคะ Girls เป็น singular noun เห็นไหมคะคุณครูชี้ให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจน เมื่อเป็น singular noun เราจะใช้อะไร เราก็จะใช้ apostrophe s นั่นเองค่ะ มาดูวิธีใช้ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่2นะคะ ข้อที่2นี้ Plural possessive noun is formed by adding an apostrophe to the end of a plural noun that ends in s เห็นไหมคะ มันจะมีความแตกต่างกันตรง apostrophe เฉยๆ กับ apostrophe s นะคะคำนามพหูพจน์ที่แสดงความเป็นเจ้าของ จะอยู่ในรูปของการเติม apostrophe ลงไปเท่านั้นนะคะ ตรงท้ายของคำนาม ซึ่งท้ายของคำนามนั้นมักจะลงท้ายด้วย s ไปแล้ว เป็นยังไงมาดูตัวอย่างนะคะ จากรูปภาพค่ะ มีลิงทั้งหมด 3 ตัวนะคะ มีมากกว่า 1 เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นคำนามพหูพจน์นะคะ เป็นลิง ลิงนะลิง ภาษาอังกฤษเรียกว่า monkey นะคะ ถ้ามีหลายตัวเราก็เติม s เข้าไปอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกได้ว่าคำนามที่เป็นคำนามพหูพจน์ มักจะเติม s ไปแล้ว แล้วเราจะแสดงความเป็นเจ้าของอย่างไร เราก็จะเติมโดยการใช้ Apostrophe ลงไปตรงท้ายตัว s นะคะ ท้ายตัว s ที่เป็นคำนามพหูพจน์นะคะ นักเรียนจะเห็นสัญลักษณ์วงกลมสีแดงคุณครูวงไว้ในประโยคให้นักเรียนดูได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วคำไหนคือคำนามพหูพจน์ล่ะ ก็คือคำว่า the monkeys นั่นเองค่ะ แล้ว possessive noun แสดงความเป็นเจ้าของล่ะ ก็คือ apostrophe เฉยๆค่ะ จะไม่ใช้ apostrophe s นะคะ เราจะใช้ apostrophe เฉยๆ เพราะอะไร เพราะว่าคำนามนั้นได้เติม s ไปแล้ว เนื่องจากมันเป็นคำนามพหูพจน์นั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการใช้ในรูปแบบที่ 3 นะคะ ในรูปแบบที่ 3 นี้ เราจะใช้ possessive nouns กับคำนามพหูพจน์นะคะ Plural possessive nouns is from adding an apostrophe s to the end of plural noun that does not end in s นั่นก็หมายความว่า possessive noun การแสดงความเป็นเจ้าของในรูปของคำพหูพจน์ ข้อที่ 3 นี้นะคะ เราจะเติม apostrophe s ลงไปท้ายคำนามเหล่านั้น โดยที่คำนามเหล่านั้นจะไม่ได้เติม s นั่นหมายความว่าอย่างไร นักเรียนจำได้ไหมคะ คำนามพหูพจน์ บางคำมีรูปแบบของคำที่เปลี่ยนไปจากคำศัพท์เดิม หากนักเรียนจำไม่ได้นักเรียนดูกรอบข้อความทางด้านขวามือค่ะ ที่คุณครูวางเอาไว้ให้นักเรียนนะคะ จากคำว่า child นะคะ child เด็กนะคะหนึ่งคนนะคะ กลายเป็น children กลายเป็นคำนามพหูพจน์แล้ว หมายถึงเด็กหลายๆคน woman ผู้หญิงหนึ่งคน กลายเป็น women ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ man ผู้ชายหนึ่งคน กลายเป็น men ผู้ชายหลายๆคน mouse หนูหนึ่งตัว กลายเป็น mice หนูหลายตัว หรือแม้แต่คำว่า foot เท้า กลายเป็น feet เท้าสองข้างหรือหลายๆข้างนั่นเองนะคะคำเหล่านี้ค่ะ เราจะใช้อยู่ในกฎข้อที่ 3 ของการแสดงความเป็นเจ้าของแบบ possessive noun โดยการที่เราจะใช้ apostrophe s นะคะ เรามีวิธีใช้ยังไง เรามาดูประโยคกันนะคะ เห็นไหมคะ ประโยคบอกว่า The women's shoes are on the rack. รองเท้าของผู้หญิงหลายคนวางเรียงอยู่บนชั้นนะคะ วางเรียงอยู่บนชั้น The women นะคะคำที่ครูขีดเส้นใต้เป็นคำนามพหูพจน์ที่เปลี่ยนรูป เห็นไหมคะ เป็นคำนามพหูพจน์ที่เปลี่ยนรูป เพราะฉะนั้นถ้าหากเป็นคำนามพหูพจน์ที่มีการเปลี่ยนรูปออกไปโดยที่ไม่ได้เติม s does not end in s ก็คือไม่ได้ลงท้ายด้วย s เราก็จะเติม apostrophe s เข้าไปท้ายคำนามพหูพจน์เหล่านั้นนะคะ นักเรียนพอจะเห็นรูปแบบของประโยค แล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ The women เป็นคำนามพหูพจน์ที่มีการเปลี่ยนรูป ท้ายคำ women ไม่มี s นะคะ หากไม่ได้ลงท้ายด้วย s หรือไม่มี s เราก็จะใส่ apostrophe s ลงไปนั่นเองค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะนักเรียน เพื่อทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ว่านักเรียนจะใช้ possessive noun กับ apostrophe หรือ apostrophe s อย่างไรนะคะ Exercise 1 ค่ะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนแบบฝึกหัดที่ 1 Unit ที่ 4 ค่ะนะคะให้นักเรียน underline the correct word in the brackets in each sentence นะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้นะคำตอบที่ถูกต้องซึ่งอยู่ในวงเล็บของแต่ละประโยคนั่นเองนะคะ ของแต่ละประโยคนั่นเองนักเรียนดูจากเอกสารที่คุณครูให้กับนักเรียนไว้นะคะ เอกสารตัวนี้เนาะนะคะ แล้วก็นักเรียนก็เปิดไปที่หน้า 15 นะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 15 นะคะหากพร้อมแล้วมาดูข้อที่ 1 กันเลย Both the men's hats are on the shelf. คำในวงเล็บค่ะ มีคำว่า man's แล้วก็มีคำว่า men's นะคะ ผู้ชายมีความหมายแปลว่าผู้ชายเหมือนกัน ต่างกันที่ผู้ชายหนึ่งคนกับผู้ชายหลายๆคนนะคะเขามีหมวกจำนวนมากมายนะคะ วางอยู่บนชั้นนะคะ ในประโยคนี้เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่ามันเป็นคำนามเอกพจน์หรือคำนามพหูพจน์นะคะ ข้อนี้เราดูจากคำว่า both both ซึ่งมีความหมายแปลว่าทั้งสองนั่นเองนะทั้งสองนะผู้ชายทั้งสองนะคะ หมวกของผู้ชายทั้งสองถูกวางไว้บนชั้นนะคะเพราะฉะนั้นผู้ชายมีมากกว่าหนึ่งคนจะต้องเป็นคำนามพหูพจน์ นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่าคำนามพหูพจน์ของคำว่าผู้ชายเราใช้คำไหน นะ เราจะใช้คำว่า men นะคะ เพราะฉะนั้น men เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ แสดงความเป็นเจ้าของก็กลายเป็น men's นะคะ มาดูข้อที่ 2 ค่ะ ในหนังสือนักเรียนไม่มีรูปภาพนะคะ คุณครูเพิ่มให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ The giraffes กับ giraffes necks are long คำในวงเล็บนะคะ จะมี apostrophe s กับมี apostrophe เฉยๆ หลังท้ายคำนามว่า giraffe นั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตอะไรจากประโยคคะ ใช่ค่ะ สังเกตคำว่า necks are นะคะ มีคอนะคอยาวใช่ไหม แล้วก็มี are หมายถึงว่าประโยคนี้จะต้องมีคอของสัตว์ตัวนี้มากกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ สัตว์ตัวนี้หากเราทำให้มันมากกว่าหนึ่งจากคำนามเอกพจน์เป็นคำนามพหูพจน์ เราทำโดยวิธีการใดคะ เราทำโดยวิธีการเติม s ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำว่า giraffes ใช่ไหมคะ giraffes ที่เติม s แล้วการแสดงความเป็นเจ้าของแบบ possessive noun ล่ะ หากคำนามนั้นเป็นคำนามพหูพจน์ลงท้ายด้วย s เราจะเติมเฉพาะ apostrophe นั่นเองนะคะ ข้อ 2 จึงได้คำตอบนะคะ เป็น giraffes ตามด้วย apostrophe ค่ะ เรามาต่อในข้อที่ 3 นะคะนักเรียน แบบฝึกหัดที่ 1 ข้อที่ 3 The boys' shoes are dirty. รองเท้าของเด็กผู้ชายสกปรกนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าคำนามนั้นนะคะ เป็นคำนามเอกพจน์หรือพหูพจน์ เรามาดูคำนี้ค่ะ shoes are นะคะ แปลว่ามีจำนวนหลายๆคู่นะคะ เพราะฉะนั้นแสดงความเป็นเจ้าของของคำนามนะคะ จะต้องมีประธานอยู่ในรูปของพหูพจน์นั่นเองนะคะ Boy เด็กผู้ชายถ้าอยู่ในรูปของพหูพจน์เราทำยังไงคะ เราก็จะเติม s เข้าไปใช่ไหมคะ เมื่อแสดงความเป็นเจ้าของคำนามมีการเติม s เป็นคำนามพหูพจน์ อยู่ในรูปของการแสดงความเป็นเจ้าของ possessive noun เราก็จะเติมเฉพาะ apostrophe นั่นเอง ข้อที่ 3 จึงได้คำตอบ boys ตามด้วย apostrophe ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 I have a sister. These are my sister clothes นะคะ ประโยคนี้บอกว่าฉันมีพี่สาวหรือน้องสาวก็ได้นะคะหนึ่งคน These are my sister clothes. ทั้งหมดนี้คือชุดของน้องสาวฉันนะคะ จากประโยคค่ะ เขากล่าวถึงใครคะนักเรียน เขากล่าวถึง sister a sister ซึ่งมีเพียงคนเดียว แล้วเสื้อผ้าเหล่านั้นก็เป็นของน้องสาวเขาหรือพี่สาวก็ได้ใช่ไหมคะ มีเพียงคนเดียวประธานเป็น singular noun เพราะฉะนั้น possessive noun แสดงความเป็นเจ้าของใช้กับประธานเอกพจน์ ก็คือคำตอบข้อนี้ค่ะ sister ตามด้วย apostrophe แล้ว s ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 Mary puppy is sleeping on the mat. ลูกหมาของแมรี่กำลังนอนหลับอยู่บนเสื่อนะคะ กล่าวถึงบุคคลเพียงคนเดียวค่ะ แสดงความเป็นเจ้าของกับคำนามที่เป็นเอกพจน์ค่ะ ลูกหมานี้เป็นของแมรี่ แมรี่ก็มีเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็ตอบ Mary ตามด้วย apostrophe s ค่ะ จากตัวอย่างแบบฝึกหัดข้อที่ 1 นะคะ ทั้งหมด 5 ข้อนะคะ คุณครูได้ช่วยนักเรียนในการบอกแนวทางนะคะ การวิเคราะห์แต่ละข้อได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำเพิ่มเติมแบบฝึกหัดนะทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยตัวเองในข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ unit ที่ 4 เราจะทำแบบฝึกหัดทั้งหมด 2 แบบฝึกหัดด้วยกัน เมื่อกี้เราทำแบบฝึกหัดที่ 1 ไปแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดที่ 2 ค่ะ Fill in each blank with the correct form on the word in the brackets. แบบฝึกหัดที่ 2 ให้เราเติมรูปแบบคำตอบที่ถูกต้องลงไปในช่องว่าง อย่าลืมนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องของ possessive noun ก็คือการแสดงความเป็นเจ้าของ โดยการใช้ apostrophe s กับ apostrophe เฉยๆ ในคำนามที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์ค่ะ ข้อที่ 1 The monkey snatched the man's handkerchief. Monkey คือลิงนะคะ snatch หมายถึงขโมยหรือการฉกนั่นเองค่ะ handkerchief ก็คือผ้าเช็ดหน้านะคะ ลิงขโมยผ้าเช็ดหน้าของผู้ชายคนนั้นนะคะ ผู้ชายคนนั้นมีเพียงคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคำนามแบบเอกพจน์ possessive noun กับคำนามเอกพจน์ เราก็จะใช้ apostrophe ตามด้วย s นั่นเองค่ะ คำตอบก็คือ man ตามด้วย apostrophe s ค่ะ มาดูข้อที่ 2 ค่ะ I went to the bookshop and browsed all the child books. นะคะ ฉันไปที่ร้านหนังสือค่ะ ไปทำอะไรคะ ไปดูหรือไปเสาะหาก็ได้ค่ะ หนังสือให้กับเด็กค่ะ นักเรียนสังเกตคำว่า all นะคะ all แปลว่าทั้งหลายนะ all แปลว่าทั้งหลาย เด็กทั้งหลาย แปลว่าเด็กต้องมีมากกว่าหนึ่งคนนั่นเองนะคะ Possessive noun ที่ใช้กับคำนาม แสดงความเป็นเจ้าของในรูปของพหูพจน์นะคะ อย่าลืมว่าถ้าหากคำนามนั้นอยู่ในรูปพหูพจน์ แล้วลงท้ายด้วย s เราจะเติมแค่ apostrophe นะคะ แต่ก็มีคำนามพหูพจน์บางคำนะคะ ที่มีการเปลี่ยนรูปไป ไม่ได้ลงท้ายด้วย s เราจะเติม apostrophe แล้วตามด้วย s ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กมีหลายคนนะคะเราก็จะเปลี่ยนจาก child เป็น children นะคะ แล้วก็ตามด้วย apostrophe s ค่ะ ไปดูข้อที่ 3 นะคะ One of Anne's dresses was too short. One of Anne's dresses was too short นะคะ Dresses ก็คือชุดนะคะ มีหลายชุดนะ ชุดของแอนเนี่ย ตัวนี้สั้นมากนะคะ ตัวนี้สั้นมาก มีคำว่า one of ก็คือหนึ่งในตัวหนึ่งตัวในจากทั้งหลายตัวนะคะ มันสั้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มีเพียงตัวเดียวเป็นคำนามเอกพจน์ แสดงความเป็นเจ้าของ possessive noun เราจะใช้ apostrophe s ค่ะ One of Anne's dresses was too short. ชุดเดรสแบบฝึกหัดที่ 2 ต่อนะคะในข้อที่ 4 ค่ะ Tom handwriting was improved a great deal นะคะ handwriting ก็คือตัวหนังสือหรือลายมือของทอมนั่นเองค่ะ มีการพัฒนาหรือดีขึ้นค่ะนะคะ ในประโยคนี้ ตัวหนังสือหรือลายมือเป็นของทอมเพียงคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น possessive noun ของเราก็จะใช้ในรูปแบบนี้ค่ะ ทอมตามด้วย apostrophe s ค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ The manager's office is the largest. Manager คืออะไร ก็คือผู้จัดการนะคะออฟฟิศของผู้จัดการมีขนาดใหญ่โตมากนะคะ สังเกตจากคำว่า is นะคะนักเรียน is ใช้กับคำนามเอกพจน์ เพราะฉะนั้น possessive noun ของเราที่ถูกต้องก็คือ manager ตามด้วย apostrophe s ค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ The boy hair was too long, so the principal gave them a warning. Principal ก็คือผู้อำนวยการนะคะ ผมของเด็กผู้ชายนะคะยาวมาก ผู้อำนวยการก็เลยลงโทษพวกเขา them แปลว่าพวกเขานะคะ ลงโทษพวกเขา พวกเขานี่แปลว่ามีเด็กผู้ชายกี่คนคะ ถูกต้องค่ะ มีเด็กผู้ชายหลายหลายคนเป็นคำนามพหูพจน์นะคะ เด็กผู้ชายหลายๆคนก็คือ boy ที่เติม s แล้ว เพราะฉะนั้นจะแสดงความเป็นเจ้าของแบบ possessive noun เราก็จะใช้ boys แล้วก็ตามด้วย apostrophe ค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ We enjoy eating that hawker food. Hawker ก็คือหาบเร่นะคะ ก็คืออาหารแบบหาบเร่นะคะที่เขาหาบไปขายตามที่ต่างๆนั่นเอง พวกเรา enjoy eating ก็คือสนุกสนานกับการกินอาหารที่ขายตามในที่ต่างๆนั่นเองนะคะ ข้อนี้ค่ะ เราใช้ hawker ตามด้วย apostrophe s ค่ะนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ พูดถึงอาหารนะคะ พูดถึงอาหารนะด้วยการใช้ possessive noun แบบฝึกหัดในข้อที่ 8 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 2 ข้อที่ 8 ค่ะ The teacher cars are at the car park next to the building นะคะ Car park ก็คือที่จอดรถค่ะ คุณครูจอดรถไว้ที่ที่จอดรถ ซึ่งอยู่ถัดไปจากอาคารนะคะ building ก็คืออาคารนะคะ หรือสิ่งก่อสร้างก็ได้นะคะ นักเรียนจะสังเกตอะไรได้จากประโยคคะ สังเกตคำว่า are A R E R นะคะ เป็น verb to be ที่ใช้กับคำนามในรูปของพหูพจน์ เพราะฉะนั้นครูจึงมีหลายคน teacher จึงต้องเติม s เมื่อ teacher เติม s แล้ว เราก็จะใช้ possessive noun แบบนี้ค่ะ teacher เติม s ตามด้วย apostrophe จึงเป็นคำตอบของข้อที่ 8 ค่ะ มาดูข้อที่ 9 ค่ะ The supervisor is checking the two new employee work. นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำว่า employee ก็คือลูกจ้างนะคะ supervisor ล่ะ supervisor ก็คือหัวหน้านะคะหรือผู้จ้างนั่นเองนะคะกำลังตรวจสอบลูกจ้างที่กำลังทำงานอยู่ทั้งหมด 2 คนด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นมี 2 คนมากกว่า 1 เป็นคำนามพหูพจน์ค่ะคำตอบก็คือ employees เติม s แล้วก็ตามด้วย apostrophe ค่ะ มาดูข้อที่ 10 Most of the passenger ก็คือผู้โดยสาร seats were wet นะคะ ผู้โดยสารจำนวนมากนะคะ มีที่นั่งที่เปียกนะ ก็คือที่นั่งของผู้โดยสารจำนวนมากมันเปียกนั่นเองค่ะนักเรียนนะคะรู้ได้ไงคะว่าจำนวนมาก รู้จากคำว่า most of นะคะ หรือคำว่า were w e r e ใช้กับคำนามพหูพจน์ค่ะ เพราะฉะนั้น passenger นะคะทำให้เป็นคำนามพหูพจน์เราก็เติม s เข้าไปก่อนนะคะ แล้วทำให้เป็น possessive noun แสดงความเป็นเจ้าของโดยการเติม apostrophe s ค่ะ ในแบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ ตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 เรามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนทำเพิ่มเติมด้วยตัวเองในข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 15 ให้เรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาแบบฝึกหัดทีละข้อนะคะ แล้วเติม possessive noun ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ภาระงานของนักเรียนมีอะไรบ้างในสัปดาห์นี้นะคะ Homework Unit 4 Exercise 1 and 2 page 15 and 16 เปิดหนังสือเรียนไปหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ทำแบบฝึกหัดที่ 1 และแบบฝึกหัดที่ 2 ต่อเนื่องจากคลิปการสอน ซึ่งอยู่ในหน้าที่ 15 และ 16 เป็นการบ้านค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะมาเฉลยและทบทวนกันอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ Thank you student and see you again. Bye bye. สวัสดีค่ะ.